สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shinobi Rising ก็กลับมาพบกันในช่วง มุมตอบคำถามของอาจารย์โอดะกับช่อง Shinobi Rising กันอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้ผมก็ลองปรับรูปแบบในการนำเสนอแบบใหม่ดู ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ โดยมีแนวคิดที่อยากจะทำให้คลิปมันเรียบง่ายขึ้น ฟังสบายมากขึ้นครับ แล้วก็กลับมาครั้งนี้ ผมจะขอเริ่มกันตั้งแต่คำถาม SBS จากวันพีชเล่มล่าสุดอย่างเล่มที่ 112 กันนะครับ แล้วค่อยกลับไปทยอยทำย้อนหลังกันใหม่ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคำถามจาก One Piece SBS เล่มที่ 112 กัน ผมก็ขอฝากให้เพื่อนๆ ช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ผมสามารถทำคลิปแบบนี้ต่อไปในทุกสัปดาห์ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ เราไปดูคำถามจากผู้ชมทางบ้านใน One Piece SBS เล่ม 112 กันเลยดีกว่าครับ ลูกพี่ลูกน้องของดรเวก้าพังที่มีชื่อว่าเวก้าแพนเขาอาศัยอยู่บนเกาะแพนฮาซาร์ดเกาะนั้นเป็นเกาะแบบไหน และเขาเป็นคนยังไงเหรอครับ อาจารย์โอดาก็ตอบว่า รู้ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยเวก้าแพนเป็นลูกชายของน้องชายของพ่อของดรเวก้าพังหรือก็คือลูกของคุณอาของดรเวก้าพังนั่นแหละครับ เขาอาศัยอยู่บนเกาะแพนฮาซาร์ดเกาะที่ผู้อยู่อาศัยทุกคนจะมีวัฒนธรรมการสวมกางเกงในของผู้หญิงเอาไว้บนหัว <laughs> What the fuck เป็นเกาะที่ตั้งอยู่ทางใต้ของบันจิมัวครับ เขามีนิสัยจริงจัง ร่าเริง แต่น่าเสียดายที่ทั่วโลกดูไม่ค่อยอยากจะคบหากับคนบนเกาะนี้สักเท่าไหร่ ว่าแล้วก็คิดถึงจังเลยฮะ คือ <laughs> What the fuck <laughs> อย่างลั่นนะ คือ <laughs> ต่อให้มึงจะมีความจริงจังกับชีวิตขนาดไหนนะ แต่เอากางเกงในของผู้หญิงมาสวมไว้บนหัวกันเป็นชีวิตประจำวันมันก็คงไม่มีคนภายนอกคนไหนอยากจะมาคุยด้วย อยากจะมาเป็นเพื่อนด้วยหรอกใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพของเวก้าแพนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สัตว์ขนาดยักษ์ในเกาะเอลบาฟจริงๆแล้วเป็นสัตว์ชนิดเดียวกันกับพวกสัตว์ยักษ์ที่ปรากฏในวันพีชภาค The Movie Strong World ครับ เป็นคำถามจากคุณ 420 Land เขาบอกว่าพอเข้าภาคเอลบาฟก็จะมีพวกสัตว์แปลกๆจากภาคหนังโรง Strong World โผล่มาเต็มไปหมดจนผมตกใจเลยครับ ดีจังเลยนะครับที่อาจารย์โอดาเอาไอเดียพวกนี้มาใช้ในภาคหลักด้วย ซึ่งตัวของอาจารย์โอดาก็ยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าใช่แล้วล่ะครับ ตอนทำหนังภาคนั้น ผมได้ออกแบบสัตว์ต่างๆเอาไว้เต็มไปหมดเลยครับ และในตอนนี้พวกมันก็ได้มาปรากฏตัวในเอลบัฟด้วยครับ นั่นก็เพราะว่าจะให้ผมออกแบบใหม่มันก็จะดูยุ่งยาก เอ้ย ไม่ใช่ เดิมทีสัตว์เหล่านั้นเนี่ย ผมก็สร้างมันขึ้นมาโดยความตั้งใจว่าถ้าพวกสิ่งมีชีวิตต้องวิวัฒนาการในโลกที่ประชันกันด้วยความแข็งแกร่ง มันจะออกมาเป็นยังไงกันนะ ซึ่งมันก็คงจะไม่ต่างจากพวกสัตว์ที่เติบโตในอาณาจักรแห่งนักรบอยู่แล้ว ถ้าพวกมันจะมีหน้าตาเหมือนกัน ผมก็คงสบาย เอ้ยไม่ใช่ผมก็เห็นว่ามันเหมาะสมดีก็เลยนำดีไซน์เดิมมาใช้ซะเลยนะครับ คือไม่ใช่เพราะว่าตัวของอาจารย์โอดาขี้เกียจแต่อย่างใดหรอกนะครับ คือต้องบอกว่าตัวของอาจารย์โอดาคิดมาดีแล้วล่ะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำถามจากคุณโอเคโดคุงนะครับ พวกตัวละครที่ปรากฏตัวในวันพีซตอนที่ 1122 คือกลุ่มโจรสลัดในตำนานกลุ่มนั้นสินะครับ ซึ่งอาจารย์โอดะก็จะมาตอบว่าถูกต้องแล้วครับ ไปรู้มาได้ยังไงกันนี่ แล้วผมจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงดีล่ะเนี่ย ใครที่สนใจก็ลองไปค้นรายละเอียดในเน็ตกันดูนะครับ พวกเขาคือตัวละครที่วาดขึ้นเพื่อใช้ในหน้าแคมเปญพิเศษของนิตยสารจัมป์เมื่อราวๆ 25 ปีก่อน โดยผมออกแบบตัวละครที่มีชื่อว่าฮิปปี้เดอะแกงกะหรี่หัวกะโหลก ส่วนอาจารย์วาซึกิโนบุฮิโร่ผู้เขียนซามูไรพเนจรเป็นคนออกแบบชิมิตาตะ อาจารย์ทาเคอิฮิโรยุกิ ผู้เขียนการ์ตูนเรื่องราชันแห่งภูต เป็นคนออกแบบฮิโรโกมอน แล้วก็เอาทั้ง 3 ตัวเนี่ยมารวมกันเป็นกลุ่มโจรสลัดครับ ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าอาจารย์นักเขียนทั้ง 3 คนนี้จะเป็นเพื่อนซี้กันมากๆเลยนะครับ ถึงบางคนจะมีข่าวที่ไม่ดีออกมาก็ตามนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพที่ทั้ง 3 คนวาดกันไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ชายสวมแว่นกันแดดที่ปรากฏตัวในวันพีซตอนที่ 1096 คือกิลบาสตาใช่หรือไม่ เป็นคำถามจากผู้อ่านทางบ้านที่มีชื่อว่าคิรินะครับ อาจารย์โอดะก็ออกมายืนยันเลยครับว่าใช่แล้วล่ะครับ หาตัวละครลับเจอกันใหญ่เลยนะพวกคุณเนี่ย กิลบาสตาคือตัวละครเอกจากการ์ตูนที่ตัวของอาจารย์โอดะเคยวาดขึ้นมา ในตอนที่เขามีอายุเพียงแค่ 17 ปีครับ ซึ่งตัวของอาจารย์เองเนี่ยก็ยังตกใจเลยนะครับว่าคนรุ่นนี้ทำไมถึงรู้ได้ โดยในเรื่องวันพีชกิลบาสตาก็จะเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดร็อกคนนั้นนะครับ ศพของเขาถูกเก็กโคโมเรียเก็บไปใช้ แล้วก็ได้มีโอกาสปรากฏตัวออกมาในวันพีชภาคทิลเลอร์บาร์กตอนที่ 450 ด้วยนะครับ ซึ่งอาจารย์โอดาก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพของเขาเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ใน SBS เล่มที่ 28 อาจารย์โอดาเคยบอกว่าในเรื่องวันพีชสถิติสูงสุดของลูกตาที่พุ่งออกมานั้นก็คือ 18 ตกใจ แต่ตอนนี้สถิติสูงสุดของตาที่พุ่งออกมาเป็นกี่ตกใจแล้วล่ะครับทำลายสถิติโลกได้หรือยังครับ เป็นคำถามจากผู้อ่านทางบ้านที่มีชื่อว่าโยโบกิมารุครับ ซึ่งอาจารย์โอดะก็ขออธิบายครับ ว่าปกติแล้วตอนวาดรูปเนี่ยตัวของเขาเองจะทำสีหน้าเหมือนกับตัวละครที่เขากำลังวาดอยู่นั่นเองครับ เหมือนกับว่าเขารู้สึกมันกับการวาดรูปแบบสุดๆไปเลยนะก็เลยโดนถามว่าตัวของเขาเนี่ยทำลูกตาถลนออกมาจากเบ้าได้หรือเปล่า เหมือนกับที่เขาชอบวาดนะครับ อาจารย์ก็เลยตอบไปว่าผมทำได้ที่ความยาว 18 ตกใจ ส่วนสถิติโลกอยู่ที่ 24 ตกใจ ปัจจุบันตัวของอาจารย์โอดาวาดลูฟี่อยู่ ซึ่งมันก็หมายความว่าตัวของอาจารย์เนี่ยสามารถทำตาถลนได้ถึง 222 ตกใจ ซึ่งมันก็จะเป็นสถิติที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนนั่นเองครับ 222 ตกใจนี่ก็น่าจะเป็นตอนที่ลูฟี่สู้กับไคโดหรือเปล่านะ แล้วก็มีฉากตาถลนน่ะ เผ่าโดซึนดาดะเป็นลูกผสมของคนจากเผ่ายักษ์กับเผ่าคนแคะใช่หรือไม่ เป็นคำถามจากผู้อ่านทางบ้านที่มีชื่อว่าเนกิชาอิรุ ซึ่งตัวของอาจารย์โอดะก็อาสามาตอบได้น่าสนใจมากเลยล่ะครับ เขาบอกว่าน่าเสียดายที่ผิดไปนิดเดียวนะครับ ที่ถูกต้องก็คือลูกผสมระหว่างมนุษย์กับเผ่าคนแคะตั้งหาก ซึ่งเผ่าคนแคะที่อาจารย์หมายถึงเนี่ยมันก็คือเผ่าทอนตัตต้านั่นเองครับ เอาแล้วไงคือตัวของกาบันกับลิปลี่ก็เรียกว่าแปลกอยู่พอสมควรแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่คราวนี้กลายเป็นมนุษย์ธรรมดากับคนจากเผ่าทอนตัตต้าที่ในความเป็นจริงแล้วมันก็แปลกพอสมควรไม่ต่างจากคู่ของกาบันกับลิปลี่เลยครับ ซึ่งชื่อทอนตัตต้านั้นอาจารย์โอดาบอกว่ามันมีที่มาจากเสียงเดินต่อแต่สุดน่ารักของพวกเขาเมื่อปรับระดับเสียงให้ดังขึ้นเล็กน้อย มันจึงกลายมาเป็นโดซึนดาดะนั่นเองครับ ก็คือถ้าเป็นเสียงเดินต่อแต่ธรรมดาจะออกเสียงว่าทอนตัตต้าแต่ถ้าปรับเสียงให้ดังขึ้น มันก็จะออกเสียงว่าโดซึนดาดะละมั้งครับ ผมเข้าใจถูกหรือเปล่าเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ซึ่งโดซึนดาดะจะเป็นลูกผสมระหว่างคนจากเผ่ายักษ์ ส่วนทางด้านลูกผสมระหว่างคนจากเผ่ายักษ์และคนแคระจะเรียกว่าเผ่าซือชินโดโดะ ซึ่งก็จะเป็นเผ่าพันธุ์ที่หายากสุดๆเลยล่ะครับ คือในปัจจุบันเนี่ยเราจะยังไม่เคยได้ยิน หรือยังไม่เคยเห็นคนของเผ่าซือชินโดโดะกันใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าในอนาคตก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่เราจะได้ดูกันนะครับ มาติดตามการ์ตูนเรื่องวันพีซต่อไปด้วยกันครับ ขนาดหน้าอกของคนจากเผ่ายักษ์อย่างลิปลี่และเกิร์ตเนี่ยมันจะสามารถเรียกว่า W Cup หรือ World Cup ได้หรือเปล่าครับ เป็นคำถามจากผู้อ่านทางบ้านที่มีชื่อว่าซึบาสามารุครับ ซึ่งคำถามนี้มันก็โดนเส้นอาจารย์โอดาเป็นอย่างมาก จนตัวแกเนี่ยพูดออกมาเลยครับว่าไอเดียอย่างเด็ดเลยนะเนี่ย แล้วก็ไร้สาระสุดๆไปเลย <laughs> แต่ก็เป็นความไร้สาระที่สุดยอดไปเลย งั้นไอเดียนี้ผมขอซื้อนะครับที่จริงมีคนถามประเด็นนี้เข้ามาเพียบเลยแหละ ถ้าวัดกันจริงๆ ขนาดรอบอกของผู้หญิงจากเผ่าคนยักษ์มันก็น่าจะเกิน 6 เมตรกันเลยทีเดียวครับ พอโดนถามว่าครับอะไร ผมก็ได้แต่คิดว่าจะไปรู้ได้ยังไงล่ะฟะ จนกระทั่งคุณซึบาสามารุคุงเนี่ยเขียนจดหมายมาบอกผม ถ้าอย่างนั้นก็เอาเป็นว่าเอาตามนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ไซส์หน้าอกของผู้หญิงจากเผ่าคนยักษ์ทุกคน มันก็คือ W ครับก็แล้วกันนะครับ ในที่สุดนะครับ ตัวของอาจารย์โอดะก็ได้ใช้คำว่า W ครับเป็นไซส์มาตรฐานรอบอกของคนจากเผ่ายักษ์จนได้ เครดิตนี้ขอยกให้กับคุณซึบาสามารุคุงก็แล้วกันนะครับ คำถามต่อมาจากผู้อ่านทางบ้านที่มีชื่อว่าโพลาริสชื่อเหมือนน้ำเปล่าสมัยก่อนเลยนะครับเนี่ยเขาเขียนมาว่าอยากจะเห็นรูปในวัยเด็กของเกิร์ตกับโกเบิร์กจังเลยครับ ซึ่งขอมาแบบนี้อาจารย์โอดาก็จัดให้ครับ เขาบอกว่ามีคำถามที่เกี่ยวกับนักรบคนยักษ์รุ่นใหม่ และวัยเด็กของพวกเขาเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เลยขอรวบรวมคำตอบนี้เอาไว้ทีเดียวเลยก็แล้วกัน ซึ่งตัวของอาจารย์โอดาก็จะมีการชี้แจงประเด็น ประวัติของนักรบคนยักษ์รุ่นใหม่แต่ละคนเอาไว้ดังนี้ครับ ตัวของฮัตรูดินมีตำแหน่งเป็นกัปตัน ส่วนสูง 2,200 เซนติเมตร อายุ 81 ปี อาหารที่ชอบก็คือมีทบอลครับ ส่วนสแตนเซนเขาจะมีตำแหน่งเป็นช่างประจำเรือ ส่วนสูง 1,950 เซนติเมตรอายุ 51 ปี อาหารที่ชอบก็คืออาหารในสนามรบครับ ตัวของเกิร์ตเธอจะมีตำแหน่งเป็นแพทย์ประจำเรือ ส่วนสูง 1,700 เซนติเมตรอายุ 75 ปี อาหารที่ชอบของเธอก็คือแฮมเบอร์กและมาการองครับแหมทานของแพงซะด้วยนะฮะโกเบิร์กตำแหน่งของเขาจะเป็นกุ๊ก ส่วนสูงของเขาคือ 2,100 เซนติเมตรอายุ 63 ปี อาหารที่ชอบก็คือเนื้อแกะอบครับ โรสมีตำแหน่งเป็นต้นหนเรือ ส่วนสูง 2,600 เซนติเมตรอายุ 63 ปี อาหารที่ชอบก็คือพายเบอร์รี่ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปในวัยเด็กของพวกเขาเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะ เอาล่ะคำถามต่อไปกันเลยครับ เป็นคำถามจากผู้อ่านทางบ้านที่มีชื่อว่ามดจินพุดดิ้งถามว่าทำไมคุณโกะถึงเดินโชว์กางเกงในแบบนั้นล่ะคะ อาจารย์โอดาก็จะมีการระบายความรู้สึกออกมานิดๆหน่อยๆนะครับว่ามีคนส่งความเห็นว่ากางเกงในอย่างนั้นกางเกงในอย่างนี้มาเยอะเลยทีเดียวครับมันคือกางเกงในก็จริงแต่ถ้าเรียกว่ากางเกงในคุณโกะก็จะดูเป็นเหมือนกับคนวิตถารเลยสิครับในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เลยครับจำเสื้อผ้าที่พวก Nami กับบอนนี่โรบินสวมที่เกาะเอ็กเฮดกันได้หรือเปล่าครับคือชุดที่คุณโกะใส่เนี่ยมันก็จะเป็นแฟชั่นแนวนั้นเหมือนกันแต่มันก็จะมีแขนยาวที่ยาวมากๆขึ้นมาหน่อยแขนยาวแบบนี้เผลอๆพื้นที่ที่โชว์เนื้อหนังเนี่ยมันจะลดลงด้วยซ้ำนะครับถ้าเทียบกับทุกคนแล้วโรบินยังดูโป๊กว่าอีกเพราะงั้นท่อนล่างที่โชว์แบบนั้นเนี่ยมันไม่ผิดอะไรหรอกนะครับอย่าไปเสียมารยาทบอกว่ากุนโกะเดินโชว์กางเกงในไปมาแบบนั้นอีกนะครับคือพอผมอ่านข้อความพวกนี้แล้วดูอาจารย์โอดามีอารมณ์นิดๆเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> โอ้โห คำถามต่อมาจากผู้อ่านทางบ้านที่ชื่อคุณเคครับท่านอิมเรียกตัวเองว่ามูจากชื่ออิมุถ้าอย่างนั้นอาจารย์โอดะก็คงเรียกตัวเองว่าดาจากชื่อโอดะสินะครับโดยตัวอาจารย์โอดะก็ขำออกมาครับแล้วก็บอกว่าก็จริงของคุณนะครับหลักการมันเป็นแบบนี้นี่เองเหรอเนี่ยโอ้โหคือตัวของแกเองยังไม่ค่อยที่จะมั่นใจในแนวคิดนี้สักเท่าไหร่แต่ก็เรียกได้ว่าน่าจะ work เหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นคำถามจากคุณโมริ EZT52 ครับเขาถามว่าการที่เนื้อเรื่องของวันพีชมันยืดยาวเกินกว่าที่อาจารย์โอดะตั้งใจเอาไว้มันเป็นเพราะว่าพลังพิเศษที่ตื่นขึ้นของลูฟี่มันส่งผลกระทบต่อสิ่งรอบข้างยังไงล่ะรู้หรือเปล่าครับซึ่งเขาก็ได้มีการมาสอนอาจารย์โอดะแบบขำๆนะครับที่มันก็ทำให้ตัวของอาจารย์โอดะเนี่ย what the fuck ออกมาเลยนะครับแล้วก็บอกว่านั่นเองเหรอต้นเหตุหน่อยแน่เจ้าลูฟี่ยกโทษให้มาได้ด่าไม่ให้อภัยเจ้าหรอกซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นคำถามที่ไร้สาระใช้ได้เลยครับผมเผลอเอามาอ่านได้ยังไงวะเนี่ย คำถามต่อไปก็จะดูมีสาระขึ้นมาหน่อยครับจากคุณโพลาริสอีกแล้วถามว่าแมลงโทรสารประเภทสั่งการด้วยเสียงที่อยู่ข้างตัวของโลกิเนี่ยมันต่างจากแมลงโทรสารอื่นๆยังไงล่ะครับซึ่งอาจารย์โอดะก็ตอบคำถามนี้ได้อย่างน่าสนใจอีกเช่นกันครับว่าร่างกายของโลกิถูกมัดเอาไว้ใช่ไหมล่ะที่เขาสามารถรับสายที่โทรมาได้ทั้งที่ถูกมัดมือเอาไว้ได้นั้นมันก็เป็นเพราะว่าเจ้าแมลงโทรสารประเภทนี้ มันสามารถฟังภาษาของมนุษย์ได้นิดหน่อย จึงทำการต่อสายได้ด้วยตัวเองยังไงล่ะครับ เวลาโทรหาคนอื่นก็เช่นกันครับ แค่ออกคำสั่งด้วยเสียง เหมือนกับเวลาที่เราพูดว่า Hey Siri มันก็จะทำงานด้วยตัวเองได้เช่นกันครับ ซึ่งนี่มันก็น่าจะเป็นแมลงโทรสารที่เป็นวิทยาการขั้นสูงสุดตัวแรกที่ปรากฏออกมาในเรื่องวันพีชใช่ไหมล่ะครับ ที่ผ่านมาเรามีแมลงโทรสารอะไรบ้างล่ะ แบบหยิบไมโครโฟนออกมาพูดแล้วก็จะมีสายพ่วงออกมาเหมือนโทรศัพท์บ้านสมัยก่อน หรือไม่ก็ที่ดีขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็นแมลงโทรสารตัวเล็กๆ ที่เอาเสียบไว้ที่หู มีแมลงโทรสารตัวเล็กๆ ที่เอาไว้ถือแบบอันเล็ก ๆ เหมือนกับไมค์ในยุคปัจจุบันอะไรแบบนี้ด้วย นี่ก็น่าจะเป็นแมลงโทรสารที่สามารถสั่งการโทรเข้าโทรออกได้ด้วยเสียง ต่อสายด้วยเสียงอะไรแบบนี้นะครับ นอกจากนี้มันก็ยังมีแมลงโทรสารที่ใช้ฉายภาพโฮโลแกรมเอาไว้ดูเหมือนกับหนังกลางแปลงด้วยนะ อีกสักพักผมก็น่าจะต้องทำคลิปรวบรวมแมลงโทรสารแบบต่างๆ ออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วละมั้งครับเนี่ย น่าสนใจแฮะ ถ้าใครอยากดูแล้วก็ช่วยคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้ผมหน่อยนะ และนี่ก็น่าจะเป็นคำถามสุดท้ายของ One Piece เล่มที่ 112 แล้วล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างสนุกหรือเปล่าครับ นี่ถือเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ที่สุดในช่องของเราเลยนะเนี่ยแบบว่าเอาเนื้อหาเนื้อความจาก SBS เล่มล่าสุด ที่ผมเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวันจันทร์มานั่งอ่านทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเลย อัปเดตล่าสุดไปเลยล่ะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะมีคำถามบางคำที่ผมได้ข้ามไปครับ แต่มันก็จะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีสาระสักเท่าไหร่ ผมเกรงว่าเพื่อนๆจะเบื่อรำคาญแล้วก็ปิดคลิปนี้โดยที่ยังดูไม่จบกันไปครับ ผมก็เลยข้ามคำถามพวกนั้นไป เอาแต่เนื้อเอาแต่ที่มีสาระมาอ่านให้ฟังกัน แบบนี้ชอบหรือเปล่าครับ ถ้าชอบเนี่ยยังไงผมก็ขอให้เพื่อนๆ กดปุ่ม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสามารถทำผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปในทุกสัปดาห์ด้วยนะครับ ขอบคุณเหล่าสมาชิกทุกท่านที่สมัครเป็น Membership กันเข้ามาให้เราในทุกๆเดือนเลยด้วยครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ